น้ำไหลนิ่ง อารมณ์ชนิดใดก็ตาม เราอย่าไปเอาชนะมัน เราอย่าไปยอมแพ้มันให้เราตั้งอยู่ในความสงบ เรียกว่า น้ำไหลนิ่ง ความสงบท่ามกลางความไม่สงบ น้ำไหลนิ่ง หยุด นิ่ง รู้ น้ำไหลนิ่ง เป็นความสงบ ที่อยู่ ท่ามกลางความไม่สงบ เปรียบเสมือน น้ำไหลนิ่ง อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นภายในจิตเราความพอใจ ความไม่พอใจความรักความชัง ความดีใจ ความเสียใจ ความโกรธ ความพยาบาท อะไรก็ตาม มันจะเป็นอารมณ์ชนิดใดก็ตาม เราอย่าไปเอาชนะมัน เราอย่าไปยอมแพ้มัน ให้ตั้งอยู่ในความสงบ ความสงบที่อยู่ ท่ามกลางความไม่สงบ เปรียบเสมือน น้ำไหลนิ่ง หยุด นิ่ง รู้ ดู ความเกิด ดับ ของอารมณ์ทั้งหลาย ทั้งปวง ไม่ไปเกี่ยวข้อง เกี่ยวกับมัน แม้แต่ลมกับกาย ความสงบนั้นก็มิได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลย แล้วเราจะพ้นจากบ่วงของมาร ธรรมคำสอน น้ำไหลนิ่ง พระโพธิญาณเถระ หลวงพ่อชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี อนุโมทนาสาธุ ธรรมะธรรมทาน